คอนโดเดอะลิฟวิ่งเพชรเกษม มาเอาใจช่วยน้องกรณ์กันต่อค่ะ กับแฟชั่นยุค 90 ที่ถือว่ายากมากๆ ต้องให้คุณจิ๊บช่วยอธิบายน้องกรณ์แล้วล่ะค่ะ
คือถ้าเป็นความเป็น 90 จริง ๆ มันก็คือแฟชั่นตอนนี้เลยที่เรากำลังฮิตกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อ oversize กางเกง oversize หรืออะไรก็ตามที่มีความเป็นสีสันหรือว่าดีไซน์ที่แบบแปลก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมาได้หมดเลย
กางเกงขาใหญ่ๆ
กางเกงขาใหญ่ก็ได้รองเท้าผ้าใบหรืออะไรอย่างเงี้ยความแบบนุ่มนวมความหนาๆความเป็นแบบอะไรที่มัน oversize เยอะๆ layer เยอะๆ นี่ก็คือ 90 ถามดีกว่าสองคนนี้ดูจริง ๆ ดูข้างนอกคือสไตล์แตกต่างกันมากเลยนะคะ จริง ๆ แล้วจุดเชื่อมกันของสองคนนี้ระหว่างกรกับพี่เป้คืออะไรคะ
น่าจะเป็นแบบชอบเสื้อผ้า street เหมือนกันมั้งครับ
street หรอ
แต่วันนี้กรก็ดู
ไม่ street
ไม่เลยอ่ะ
คือจริงๆ ปกติกรแบบจะแต่งตัวแล้วแต่อารมณ์ค่ะ แต่ว่าชอบแนว street เพราะว่าใส่แล้วสบายกินได้เยอะ
แล้วอย่างนี้บอยแบนด์ 90 ที่เราตีความจินตนาการของกรตอนนั้นอยากออกมาเป็นประมาณไหน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า พูดเรื่องนี้ไปดูกรจัดเสื้อผ้ากันต่อเลยดีกว่าค่ะ ว่า 90 ที่เธอบอกเกิดไม่ทันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
กางเกงยังคงคอนเซปต์ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าเสื้อเนี่ยคือมีความหลากหลายมากๆงั้นก่อนไปที่กางเกงก่อนละกันนะนี่แปะไว้ก่อน ตัวนี้ต้องตัดทิ้งเพราะว่ามันดูทันสมัยไปนิดนึง อันนี้ขาเล็ก อันนี้เหมือนจะเดฟใช่
Backstreet Boy อย่างเงี้ย
อันนี้
NSYNC
NSYNC
มันดูทรงเดียวกันเก็บไว้
Westlife
โอเคกางเกง เดี๋ยวค่อยๆตัด choice แล้วกันนะคะ
อะไร
ที่เหลือเก็บก่อน
จะไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อีกอย่างนึงคิดว่าคนทั้งประเทศน่าจะรู้ว่าพี่เป้เนี่ยติดความแบบสีดำสีเทา คือทุกอย่างคือเป็นโทนแบบเข้มหมดเลย ส่วนสีเนี่ยมันจะมีอยู่นับเป็นตัวได้เลยอ่ะ อันนี้มันดู อันนี้ดู 90 ไหมคะ เสื้อดำเยอะมากนะคะ ประมาณสัก 80% เป็นเสื้อดำทั้งหมดเลย เดี๋ยววันจะให้ทิ้งให้หมดละทิ้งให้หมดละแล้วมันจะไป 90 ได้ยังไง หรือว่าเราจะต้องเปลี่ยน reference เป็นคนอื่นไหม UHT
UHT ต้องมีฮูด
พี่เอกกี้
UHT ต้องมีฮูด
มีฮูด
ใช่ใช่ใช่พี่เอกกี้
มีเสื้อตัวนอก
UHT นี่คือมีพี่เอกกี้ด้วยเหรอ
ช็อกสิครับ
ไม่เคยรู้อะไรแบบนี้มาก่อนเลย พี่เป้เนี่ยติดหมวกมากทุกคนน่าจะชินกับการที่เขาแบบตัด skinhead ใช่ไหมพอตัด skinhead เนี่ยผู้ชายผมมันยาวเร็วมากเขาก็แบบทัวร์เยอะไม่มีเวลาตัดแต่งให้มันดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วงไหนคือมันเริ่มยาวมันเริ่มโทรมเขาต้องใส่หมวกแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเยอะๆเนี่ยจริงๆชั้น2มีแต่ว่าเอื้อมไม่ถึงแล้ว อ๋อจริงๆมันอาจจะมีหมวกที่มันน่าสนใจแต่มันอยู่สูงมากอะ
ปีนเหรอ
โอ้โห
ก่อน
พี่จะไม่มีบันไดให้กรซะหน่อยหรอ
ลงมาทั้งแผงเลยนะ
ข้างล่างครับ
โอ้โหชุด
แล้วดูท่า
ดูสิเนี่ย
มากเลยอ่ะ
ลูก ถึงไหม
นี่
เกี่ยวมาจนได้
ความพยายาม
อันนี้มันจะมีความแบบ 90 หรือว่าอันนี้ก็จะ 90 นะ อันนี้ได้ ถ้าเป็นหมวกใบเนี้ยกองว่ากับกางเกงตัวเนี้ยจะมีความ 90 มากขึ้น
โอ้โห
เนี่ยปึ๊บแล้วก็เสื้อเนี่ย อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนี้เข้ารอบละ1 ใน 3 แน่ๆรองเท้า โดยส่วนใหญ่ของพี่เป้อะจะเป็นพวกเป็น sneaker หมดเลยค่ะ
เป็นล้านอะตู้เนี้ย
ย้อนยุคไหม หรือว่ามีอันนึงก็คือ เป็นอย่างนี้เลย Converse เลย เอาไปเพิ่มอีกคู่หนึ่งไม่เป็นไร
ชุดนี้ 90 มากเลยนะ
90 มากก่อน
ปั๊บ
ลิปออยมาก
นี่ อ่ะ
ไอชุดนี้นี่สิ
แจ็คเก็ตเหรอ
ก็ได้อยู่ไงความเป็นแบบ
อันนี้เสื้อตัวโปรดพี่เป้เหมือนกัน อ๋อ อันนี้ได้อย่างนี้
นี่ก็ออกมาแบบ
เริ่ม
ได้ไหมคะ
มาเหรอ
ได้นะเนี่ย
ติดที่หมวกมากหมวก
ของ 90 นะก็เอาชุด
หมวกมันเด้งขึ้นมามากเลยตอนนี้
อันนี้ reference มาจากวง UHT นะคะ
หมวกแบบมีปัญหาเรื่องหมวกกันตอนนี้
รอชัวร์สบาย
สบายบอกสบายด้วย ติดเรื่องหมวกอย่างเดียวเลยอ่ะ
คือที่เอามีสีสีมาปนด้วยเพราะว่าวงพี่เป้มี 6 คนค่ะแล้วเราไม่รู้เลยว่า direction ของแต่ละคนจะไปในทิศทางไหนด้วยความที่เป็นนักร้องนำก็เลยแบบเราต้องมีทุกอย่าง
อ๋อคือสามารถเกลี่ยได้เข้ากับทุกคนในวงใครจะสีสันมาพี่เป้ก็เข้าได้
เผื่อไอ้คนมีสีมาไงก็เข้าโป๊ะพอดี
ใครจะขาวดำก็คือเข้าได้เลยใครจะ
ออก
แต่ว่าน้องก็เลือกดีค่ะ
เรื่องนี้ไหม
ยกเว้นหมวก
มันต่างอะไรกับอีสับปะรดกับ
เราว่าเขาไม่ได้ตั้งแต่ถุงมือเราแล้วเราพูดอะไรไม่ได้
เรามันจำกัดไงมัน limited มาก
ไม่แต่ต่อให้ limited ขนาดไหนถุงมือก็ไม่ควรหยิบตั้งแต่แรก
เพื่อสีสันของรายการไง
อันนี้คือตั้งใจเลือกของกรบอกกรตั้งใจกรไม่ได้เอาตลก
อ๋อไม่เอาตลก
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าอีกชุดหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับไปจัดกันเลยครับ
จะจัดชุดไปเที่ยวแล้วอันนี้คือตามใจก่อนอย่างเดียวละ เราจะไปกันที่ สะพานมอญก่อนละกัน
ที่นี่สวย
สะพานมอญสีน้ำตาล ต้องเอาของกรเป็นหลักนะคะ เพราะว่าของพี่เป้เนี่ยมันน่าจะง่ายกว่า อ๋อ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ เป็นชุดที่ตอนนั้นไปเชียงใหม่แล้วไปเดิน ถนนคนเดินที่เชียงใหม่แล้ว
ผ้าหม้อห้อม
สวยจังเลย
น่ารัก
เป็นผ้าหม้อห้อม
นี่มันเป็น
total look ครับ
มาเป็นเซ็ต
โอ้ยน่ารัก
นี่ค่ะ
มาไกลมาก
เฮ้ยน่ารัก
เป็นชุดคู่กัน
คู่เลย
ดีมาก
นี่
โอ้ยน่ารัก
ชุดนี้คิดว่าแบบถ่ายไปสะพานมอญมันดู ไม่กรุงเทพดีอะค่ะ โอเค เอานี้แล้ว
จะมีหมวกให้ด้วย
ซึ่งรองเท้าเดี๋ยวนะ ต้องมีรองเท้าด้วย อันนี้ใช่ไหมแปลว่ารองเท้าจะต้องเป็นขาวๆเรียบๆ เอา Air Force ละกัน ตัวนี้มีคู่กันเหมือนกัน อันนี้นะคะ จะเยินๆนิดนึง อันนี้คู่กัน พูดถึงรองเท้า จะบอกว่าก่อนกับพี่เป้อะรู้จักกันเพราะรองเท้านะคะ แล้วมันคือรองเท้าคู่นี้
เนี่ยอันนี้คือคู่ที่ผมรู้จัก
Nike Air
เนี่ยเหรอ
Tempo ไป pre-order มาจากต่างประเทศ คราวนี้อ่ะก่อนใส่คู่เนี้ยไปจัดรายการสัมภาษณ์พี่เป้มาโปรโมทคอนเสิร์ต ตัวพี่เป้อ่ะใส่ Yeezy แล้วเขาอ่ะเจอก่อนเขาก็ทักว่ารองเท้าสวยนะรุ่นนี้หายากก่อนก็เลยว่าเฮ้ยของเขาก็ใส่ Yeezy นะ เป็นแฟนกันเพราะคู่นี้เลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือถ้าสมมติว่าไม่มีรองเท้าคู่นี้คิดว่าเราอาจจะไม่สนใจกันเลยก็ได้
โอ้ย
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ คู่นี้เขาพบรักกันจากรองเท้าสื่อรัก เดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวอันนี้เราไปกันกี่วันนะลูก
หนึ่งคืน
ฮะ ฮะ อะไรที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราใส่ชุดคู่หมดถูกต้องไหม